มาครับรอบนี้ยังไงคนดูขวามา กลางมายังไงคนดู ซ้ายก็ติดเซฟอะ นั่นไงผมว่ามันต้องซ้ายแต่ว่าแบบ มันก็ไปซ้ายอยู่ดีอะเรากดซ้ายอยู่ดีอะคนดูโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่ เกม ยิงจุดโทษอีกแล้วนะครับผมมาดูนะฮะวันนี้ก็ทุน 1,000 บาทนะฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยครับผมก็ กดพรีเมียมไปเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะฮะ มา bet 50น่าจะกำลังพอดีนะท่านผู้ชมนะแต่ก่อนที่ไปเล่นกันนะคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมมา ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมมาดูเปิดมาก่อนด้านซ้ายเลยนะครับผม ไปครับผม ได้แล้วนะฮะรอบนี้ก็ขวานะฮะเรียบร้อยนะฮะชัตดาวน์นะฮะ <laughs> โอ้โหขวาครับผม อ้าวเรียบร้อย อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม2ไม้900แล้วเอ้ยไม่ใช่ดิ2ไม้100แล้วนะ กลางครับรอบนี้ ขวาครับ ท่านผู้ชมรอบนี้ซ้ายนะ ไปครับ ยังไงนะฮะ กลางมาแน่นอนโอ้โหเรียบร้อย นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชม ถ้าเราเอา900เราก็ได้กำไรอยู่นะ สายติดว่ะรอบนี้ ติดเซฟนะท่านผู้ชม ไปครับมานะรอบนี้ยังไง โอ้โหติดเซฟ ไปแบบรวดเร็วนะฮะ ขวาครับรอบนี้กลางมาแน่นอน อ้าวเฮ้ยโอ้โหรู้ทันนะฮะซ้าย เรียบร้อยครับผมติดเซฟเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมนะฮะเหลือ600แล้วนะ ไปแบบชิวๆนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โหมันจะได้สักรอบไหมเนี่ยคนดู ไปเรื่อยๆครับผมเอาดี โอ้โห3รอบติด มาครับรอบนี้ยังไงคนดูขวามา กลางมายังไงคนดู ซ้ายก็ติดเซฟอะ นั่นไงผมว่ามันต้องซ้ายแต่ว่าแบบ มันก็ไปซ้ายอยู่ดีอะเรากดซ้ายอยู่ดีอะคนดูโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาครับ350สุดท้ายนะ มารอบนี้ถ้าเหลือแบบว่า300นะก็ เปลี่ยนเบ็ดเลยนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยไปดีครับท่านผู้ชมเบ็ด10พอนะฮะ ไปกันเรื่อยๆนะครับผมท่านผู้ชม กลางครับ โอ้โห แบบพรีเมียมนี่โคตรสุดสุดจัดเลย เอาเฮ้ยยังไงนะท่านผู้ชม270 บาท เราจะไต่เต้าขึ้นไปได้หรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆชิวๆครับผม250สุดท้าย ซ้ายอีกครับกลางมาครับ อุตส่าห์กำลังจะขึ้นอยู่แล้ว ซ้ายอีกเหมือนเดิมครับผมท่านผู้ชม เซฟโคตรดีโคตรเหนียว สงสัยน้ำไม่อาบแน่มือประตูเนี่ย กลางมาแน่นอนรอบนี้ โอ้โห สงสัยแบบว่าขี้เกียจกระโดดไป ฝั่งอื่นนะ <laughs> อยู่แต่กลางอย่างเดียวเลย บทจะไปซ้ายก็ซ้าย ซ้ายยาวๆ ขวาอีกครับรอบนี้ ซ้ายครับรอบนี้ ขวาครับ เอ้ย ทีแรกใจผมไปซ้ายนะ โอ้โห มือแบบไม่ตรงกับใจเลยโอ้โหสภาพ ขวาอีกครับ ซ้ายครับรอบนี้ ไม่ตายจะซาร่านะครับผมท่านผู้ชม ซ้ายอีกแน่นอน ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยเอาดีเปิดมากลางเลยครับ เต็มมือประตู เย็ดเค โอ้โหมาจัดเลย ไม่ไหวนะอย่างนี้ มาครับผม ยัดไป โอ้โหก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะท่านผู้ชมนะครับผม อย่าบอกรอบนี้กลางอีกโอ้โหมือประตูอะไรครับเนี่ย เรียบร้อย60 บาทสุดท้ายมาวัดสุด40 บาทสุดท้ายมา ซ้ายเหมือนเดิมครับ มาครับผม กลางครับ ซ้ายเอ้ยกลางครับ ที่แรกซ้ายถูกอยู่แล้วนะฮะคนดู20 บาทสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อย หมดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะก็เอาเป็นว่านะฮะคลิปนี้เราก็โดนแดกอีกเช่นเคยนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับเกม ยิงจุดโทษนะฮะคนดูนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะฮะเพราะว่าหมดตัวเป็นเรียบร้อยนะฮะก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ดูสวัสดีครับ